จ้า นั่งอยู่นี่แหละจ้า นั่งขายลอตเตอรี่อยู่นี่แหละจ้า นั่งอยู่หน้าโรงพยาบาลนี่แหละจ้า นั่งอยู่กับหมู่ คนก็เริ่มออกไปกันหมดแล้วแหละจ้า ยังบ่ค่อยมีคนย่างมาปานใดดอก เดี๋ยวยายก็สิออกไปตลาดเย็นละจ้า นั่งขายอีกสักพักหนึ่ง สักประมาณสัก 30 นาทีจ้ะ เบิ่งรางวัลก่อนเด้อจ้าเด้อ เบิ่งรางวัลยายเด้อ นี่รางวัลเต็มแผงอยู่นี่จ้า นั่งขาย สิออกมาขายทุกมื้อเลยจ้า ถ้าว่าบ่ได้ไปทางใด แต่มื้ออื่นวันศุกร์นี่อาจสิอยู่เฝ้ายายอยู่บ้าน เฝ้ายายมานี่แม่ค่ะอยู่บ้าน เฝ้าอยู่นำลาว แต่มื้อนี้ยังออกมาขายอยู่จ้ะ แลงกลับไปนี่ก็ไปนอนนำยาย อยู่พุ้นแหละ อยู่เป็นหมู่ยาย ลอตเตอรี่ก็พับไปก่อน รางวัลเด้อจ้าเด้อ ดูรางวัลก่อนเด้อจ้า เผื่อมีโชคหมาน มีโชคมีรางวัล มีโชคมีหมานก็นั่งถ่าผู้เพิ่นมาหา ลุ้นโชคลุ้นรางวัลนี่แหละจ้ะ เดี๋ยวก็ออกจากนี่ก็สิไปตลาดเย็น จนฮอดพุ้นแล้ว 1 ทุ่มกว่าพุ้นแหละค่ะ จั่งสิกลับบ้าน 6 โมงเย็น 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาพุ้นแหละกลับบ้าน กับหลานสาว หลานสาวเพิ่นนั่งขายอยู่หน้า ธ.ก.ส. ค่ะเนาะ ธ.ก.ส. สีขอค่ะ แต่ย่ามาภูผานี่มาขายอยู่หน้าโรงพยาบาลค่ะ ช่วงตั้งแต่ 8 โมงถึงบ่าย 2 กว่าค่ะ เพราะว่าตอนเช้านี่สิไปนั่งอยู่ตลาดจ้ะ นั่งอยู่ตลาดเช้า ตลาดเช้าเขาออกขายตั้งแต่ตี 2 ค่ะ มาฮอด 9 โมงค่ะ ยามเช้าสิไป คันมาแต่เช้าก็สิไปนั่งนั่นน่ะ ออกจากนั้นก็มาโรงพยาบาล ออกจากโรงพยาบาลสักบ่ายโมงกว่าๆ นี่ก็สิไปตลาดเย็น ตลาดไนท์สีขอจ้า ทุกวัน ยกเว้นเสาร์อาทิตย์ไม่ได้มาโรงพยาบาล เสาร์อาทิตย์สิขายแถวหน้าโลตัสจ้า ก็มาซื้อนำยาย ย่ามาภูผานี่เด้อ เอฟซีเด้อ อย่าลืมกดไลค์เด้อ กดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ ให้ย่ามาภูผานี่เด้อจ้า จะมีคลิปใหม่ๆ ให้เบิ่งเนาะค่ะ ก็เบิ่งแต่คลิปนี่แหละค่ะเนาะ สาระสารังหยังก็แล้วแต่สิคิดเนาะค่ะเนาะ และนี่คือพา คือทำมาหากินเนาะค่ะ มีอาชีพคือขายลอตเตอรี่นำเนาะค่ะ นอกจากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ให้ลูกเพิ่นเฮ็ดแล้วเนาะค่ะ เราก็มีหน้าที่คือออกมาขายหาเงินเนาะค่ะ ขายลอตเตอรี่อย่างเดียวเนาะค่ะ ยามแลงเข้าบ้านก็บางเทื่อก็ไปเก็บหญ้าให้งัวแหน่จั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ มีหลายอย่างเฮ็ดเนาะค่ะ ในมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เบิ่งยายแหน่ เบิ่งงัวแหน่ หลานก็บ่ค่อยได้เบิ่งดอกเนาะ หลานใหญ่แล้ว จั่งซั้นจ้า ลอตเตอรี่ก็ยังมีเยอะแยะเลยจ้า ลอตเตอรี่ แผงลอตเตอรี่จ้า แผงลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่ แผงลอตเตอรี่จ้า
อย่าว่า อย่าว่าบ่ให้
โอ้ บัดยามมันบ่มีก็บ่ได้ให้แหละพี่น้อง
ไปง่ายๆ เด้อ ตีเอาดิ
โอ้โห อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ให้ย่ามาภูผาแหน่เด้อจ้า เพื่อสิได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ ให้เบิ่งเนาะค่ะ เท่านี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีจ้า ให้คลิป